สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีนะครับของ คนเกิดราศีกุมในเดือนตุลาคมนะครับปี 2568 นะครับ ชาวราศีกุมนะครับในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเรามาดูพื้นดวงนะครับในเดือนนี้นะให้ทุกคนนะทุกท่านชาวราศีกุมนะครับตั้งจิตตั้งสมาธินะครับไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ผมจะดูทั้งหมด 12 ใบด้วยกันนะครับจะดูรูปแบบจักรราศีนั่นเองนะตำแหน่งแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือไม้นะครับตำแหน่งตนุ ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งกรุมพระนะครับไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วย ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งชาชะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือถ้วย ตำแหน่งที่4นะครับ ตำแหน่งพันธุ ไพ่ขึ้นเป็น The Emperor ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งพุตตะไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือไม้ ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริ ไพ่ขึ้นเป็น The Lover นะครับ ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งต่อมาตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็น5ถ้วย ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือเหรียญ ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้ ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็นราชาถือถ้วย ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น3ไม้ ตำแหน่งที่12นะครับตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น1ไม้ สำหรับชาวราศีกุมนะครับในเดือนนี้นะเป็นพลังงานของการใช้ความคิดเป็นพลังงานของการตัดสินใจนะครับมันมีความ คิดตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่างเพราะในตำแหน่งตัวตนเนี่ยนะไพ่ขึ้นตำแหน่งตนุเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้นะมันเป็นเหมือนการตัดสินใจด้วย sixth sense ด้วย sixth sense ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องใช้ลางสังหรณ์นะไพ่ขึ้นเป็นรูปน้องแมวน่ารักน่ารักเห็นไหมน้องแมวสีดำบ่งบอกในเรื่องของ การมี sixth sense การมีลางสังหรณ์ที่แม่นบางทีมันเหมือนมีแบบเฮ้ยเจอคนนี้ คนนี้ไม่น่าไว้ใจเลยนะคุณมี sense ค่อนข้างแรงในช่วงนี้แต่เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์อะไรเป็นประโยชน์ที่ว่าเวลาเจอใครเนี่ยมันพอที่จะมีลางสังหรณ์ รู้ว่าใครมาดีมาร้ายรู้ว่าอะไรจะ ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเชื่อหมดเต็มร้อยนะก็ต้องพิสูจน์ด้วยนะ มันเป็นเหมือน sixth sense ที่ทำให้คุณ สามารถเตรียมตัวเตรียมใจนะเตรียมความพร้อมได้นะถือว่าเป็นจุดดีข้อดีของตัวคุณในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในตำแหน่งของสุภะนะตำแหน่งสุภะเนี่ย เป็นความสุขที่ในช่วงนี้คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดังนั้นเนี่ยคุณสามารถจะ เหมือนแบบคาดการณ์ลางสังหรณ์คือคุณสามารถจะคาดการณ์บางสิ่งบางอย่างก็เริ่มต้นได้ หรือคุณลองคาดการณ์ในรูปแบบอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง หรือ ในเรื่องของปัญหามีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ถ้าคุณจะเริ่มธุรกิจหรือว่างานหรือโปรเจกต์อะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณมีความสุขในการที่จะได้เริ่มต้นได้ทำอะไรบางอย่างทำงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆไอ้ต้องทำอย่าไปกลัวไอ้ความกังวลกลัวเห็นไหมไอ้ความกังวลกลัวเนี่ยมันทำให้คุณไม่ได้เริ่มสักทีนั้นคุณต้องเริ่มได้แล้วไม่งั้นมันก็จะมีความเก๋ๆกังๆไม่รู้จะเอายังไงดีมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องสร้างพลังงานใจเนี่ยนะแล้วสิ่งนี้มันทำให้คุณได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆด้วยถึงแม้จะผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรนี่ผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรถูกบ้างก็มีอยู่แล้วนะทุกอย่างมันก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียยอมรับมันและสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มันมาจากการที่คุณได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนั่นเองซึ่งในเรื่องของสภาวะคนรอบข้างนะตำแหน่งของศาสตร์ชะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือถ้วยเด็กอีกแล้วนะเมื่อกี้เด็กถือไม้นะ คือคนรอบข้างก็รอคอยนะคือเขามีความที่ ดูในเรื่องการกระทำตัวคุณด้วยคนรอบข้างนะเป็นได้ทั้งเพื่อนร่วมงานเป็นได้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นได้ทั้งใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยคุณอยู่ในสังคมที่มีคนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณที่ในทิศทางที่ดีนะแต่ว่ามันไม่ได้มาแบบ ลอยๆอ่ะมันมาแบบว่าในรูปแบบที่คุณเองต้องเอาการกระทำมาพิสูจน์ นะความคิดคุณมาพิสูจน์แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับในเรื่องอุปสรรคนะในอุปสรรคเนี่ยไพ่ขึ้น The Lover ในตำแหน่งของอริ คือในเรื่องของพลังงานของอริเนี่ยคือถามว่าอริทำอะไรคุณได้ไหมขึ้น The Lover เนี่ยจริงๆคุณมีเทวดาคุ้มครองดีแน่คุณมีคนมาปกป้องคุณนะไม่ต้องกลัวอะไรถึงแม้ว่าจะมีคนมาคิดร้ายคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อหรือนินทาคุณจะมีคนออกปกป้องคุณเลยเฮ้ยคุณไม่ใช่คนไม่ดีแบบนั้นคุณเป็นคนดี <laughs> จะแบบนั้นเลยนะมันมีคนมาปกป้องทั้งที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยในช่วงนี้ถือว่ามีเทวดาคุ้มครองมีคนคอยปกป้องคุณนะถึงแม้ว่าจะมีอริมีคนที่คิดร้ายอามาตร้ายเนี่ยคุณเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับช่วงนี้ก็ทำคุณงามความดีคุณต่อไปไม่ใช่ว่าคนปกป้องคุณแล้วคุณก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวคนที่จะปกป้องคุณก็จะมาทำร้ายคุณแทนนะคือคนเขาไว้ใจคุณแล้วเนาะเราก็ทำดีกับเขาด้วยนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดในช่วงนี้นะเป็นช่วงของการตัดสินใจเหมือนกันนะในเรื่องของความรักนะว่าจะเอายังไงดีนะซึ่งในตำแหน่งของปุตตะรักข้างใหม่เนี่ยนะครับไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้ อัศวินถือไม้บ่งบอกอะไรนะครับ อัศวินถือไม้เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการลุยนะหมายว่าม้ากำลังจะ ไม่ใช่ม้าพยศนะเป็นม้าที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ก้าวไปรุนแรงนะเป็นการก้าวอย่างแบบมีสติในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่มีคนเข้ามาแต่หากว่ามีคนเข้ามาเนี่ยมันเหมือนคุณยังมีความกังวลใจอยู่และตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยนะไพ่คือในเรื่องของความที่มันยังกังวลกระวายในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมาอยู่มันไม่ใกล้จะเริ่มนะสิ คือในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องเอาความสบายใจก่อนเป็นอันดับแรกมันเป็นเหมือนการที่คุณเนี่ยไพ่ในเรื่องความสุขของคุณเนี่ยมามันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเริ่มต้นได้แล้วนะความรักถ้าคุณไม่เริ่มมันก็จะอยู่แบบเนี้ยไม่ได้ไปไหนสักทีในเรื่องความรักก็ต้องตัดสินใจได้แล้วดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการมีเกณฑ์พบรักเนี่ยอยู่ที่ 70% พบรักมีเยอะนะเนี่ยนะแต่ว่า จะน้อยลงเพราะอะไรเพราะคุณไม่เลือกไงสุดท้ายมันก็เปอร์เซ็นต์มันลดไปเองจากการตัดสินใจของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของคนมีคู่นะครับเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้เนี่ยนะบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ย มันมีการตัดสินใจการคิดนะวางแผนที่จะสร้างความมั่นคงบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณ อยากจะปรับให้ความรักเนี่ยมันพัฒนา ไปทิศทางที่มันแบบก้าวกระโดด แต่มันก็มีความหวังดีนะกับคู่ของคุณเนี่ยเพราะว่า ไพ่ขึ้นในเรื่องของการให้ใจนะไพ่ขึ้นเป็นทั้งหนึ่งถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยคือพยายามจะคิดจินตนาการหลายอย่างที่เหมือนคิดแทนเขาอะซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าไอ้การคิดแทนเขาคิดเยอะเกินไปเนี่ย มันถามว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างตัวเขาเองเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนกันเนี่ยไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณทำให้เขาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้อยากได้เนี่ยไพ่ขึ้นลงไปลงบางทีแต่ว่าเขาก็ต้อง คือมันเป็นความปรารถนาดีของคุณอะบางทีเขาไม่กล้าพูดกล้าบอกเหมือนกันนะ คือบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเข้าใจว่า บางสิ่งถ้าคุณลองคิดง่ายๆอะ หากคุณไม่ชอบกินอะไรสักอย่างแล้วมีคนที่จะแบบซื้อให้คุณแบบเนี้ยทุกวันทุกวันแล้วคุณไม่ชอบกินอันนี้เลยอะนะอย่างเช่นคุณไม่ชอบกินน้ำอัดลมอะสมมตินะไม่ได้คิดไม่ออกนะคุณไม่ชอบกินน้ำอัดลมอะแล้วมีคนซื้อให้คุณกินทุกวันเลยนะ แบบคือเขาชอบกินน้ำอัดลมไงเขาชอบกินน้ำอัดลมให้คุณกินทุกวันแบบเนี้ย มันก็ ฉันก็ไม่ชอบนะต้องฝืนกินอีกบางทีก็เกรงใจสู้บอกกันพูดคุยกันในสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบดีกว่าไหมนะเรื่องความสัมพันธ์มันแบบนี้แหละบางทีคุณคิดเองเออเองแทนเขาเกินไปเนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัดได้แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่มันคือความที่มันเข้าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่ามันจะได้ไม่มีความอึดอัดใจนะมันเป็นการที่มันเหมือนห่วงหาอาทรกันมากจนเกินไปซะมากกว่าด้วยซ้ำไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ มีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ 70% หวานชื่นมีนะหวานชื่นมีเยอะอยู่แล้วแต่มากเกินไปมันก็น่าจะกลายเป็นความอึดอัดต้องเข้าใจนิดนึงก็แล้วกันนะมาดูสำหรับในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับ คนหางานเป็นอย่างไรนะ คนหางานในช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะเพราะถ้าคุณมาดูเนี่ยนะในตำแหน่งของกัมมะเนี่ย ไพ่ขึ้นเป็นราชาถือถ้วยนะคำว่าเป็นราชาเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่นะคำว่าราชาเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยไปเป็นพลังงานของการที่มันต้องควบคุมนะถ้วยหมายถึงอารมณ์นะอารมณ์ความรู้สึกดังนั้นในเรื่องของการหางานในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณต้องมีการควบคุมอารมณ์ควบคุมการกระทำควบคุมคำพูดทุกอย่างมันเหมือนต้องเลิศ perfect นะมันเป็นการเตรียมตัวด้วยการที่คุณจะเป็น king ได้คุณต้องเตรียมตัวก่อนคุณต้องมีการศึกษาเรียนรู้ทุกอย่างรอบรู้ทุกเรื่องก่อนนะและทุกอย่างมันจะเป็นได้ดังที่คุณต้องการแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันก็ยังมีใน มุมมองที่คุณเองเนี่ยต้องศึกษาเรียนรู้เยอะๆเพราะในตำแหน่งของสภาวะคนรอบข้างเนี่ยไพ่ขึ้นว่าหาคำปรึกษาจากไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเดียวกันเนี่ยจะได้รับคำแนะนำที่ดีด้วยซ้ำไปนะแต่บางทีคุณก็อาจจะ ไม่อยากจะไปพึ่งใครเยอะอะแต่บางทีก็ต้องพึ่งบ้างนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นเพราะตัวคุณคนเดียวไม่ได้หรอกนะทุกอย่างมันก็ต้องพึ่งพาพึ่งอาศัยกันไปนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคุณก็ต้องพึ่งคนบ้างไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอยู่ ทำคนเดียวสู้คนเดียวโอ้โหมันก็หนักเกินนะ จริงๆคุณรอบข้างของคุณเนี่ยก็มีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยมีคนคอยช่วยเหลือที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ในเรื่องมีเกณฑ์ได้งานอยู่ที่ 70% โอกาสได้งานมีแต่ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนมีงานกันบ้างดีกว่านะเราจะดูทั้งคนทำงานประจำนะครับธุรกิจส่วนตัวนะ ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มัน เป็นพลังงานของความที่มันต้องใช้ความคิดเยอะ ผมดูพลังงานของตัวคุณแล้วเนี่ยคือมันมีหลายๆอย่างที่ต้องวางแผน หลายๆอย่างที่ต้องทำนะหลายๆอย่างที่ต้องคิดถ้าเราสังเกตถ้ายังไม่ลงตำแหน่งเนี่ยดูสินะตำแหน่งตัวตนตัวคุณเนี่ยไปคือเป็นควีนไม้คืองานใช่ไหม ตำแหน่งของปุตตะสิ่งที่มันกำลังจะเกิดไพ่ขึ้นเป็น อัศวินไม้งานอีกแล้วนะ ในตำแหน่งของความสุขคุณก็เป็นการเริ่มต้นงาน นะในตำแหน่งของโชคลาภลาภะไพ่คือเป็นสามไม้นะมีโอกาสมาเห็นไหมโชคลาภงานมาและในตำแหน่งของวินาศ แต่วินาศมันเป็นกลับเป็นไพ่ดีนะเป็นหนึ่งไม้ไม้คือโอกาสหนึ่งไม้คือโอกาสที่กำลังเข้ามานั้นมีพลังงานของไม้เนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยนะถ้าคุณสังเกตดูในเรื่องงานเนี่ยมันมีโอกาสอะไรอย่างที่มันต้องใช้การตัดสินใจต้องใช้ในเรื่องของความคิดสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยมันมีโอกาสที่มากับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะตำแหน่งของกัมมะไพ่ขึ้นเป็นราชาถือถ้วยคุณมีโอกาสมากับผู้หลักผู้ใหญ่และด้านบนขึ้นเป็น GM Emperor นะโอ้โหชัดเจนมากและด้านบนเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของพันธุ พันธุคือผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือนะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่ามัน มันเป็นเหมือนการที่คุณพิสูจน์มาแล้วอะว่าคุณสามารถทำได้จริงมันพิสูจน์มาแล้วจากอดีตด้วยซ้ำไปแต่บางทีคุณไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะมันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอนะ ในสิ่งที่ทำมาแต่จริงๆแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาพยายามมองคุณอยู่ไพ่ คิงมาเยอะมากนะคิง the Emperor Queen เนี่ยมาไพ่ใหญ่ๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะรับโอกาสดีๆนะจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างและหากใครมีลูกน้องคุณเป็นหัวหน้าคนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือถ้วยเนี่ยคือมันบ่งบอกว่ามันไม่ได้เป็นแค่ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเดียวแต่เป็นลูกน้องด้วยที่มาช่วยเหลือคุณซึ่งตำแหน่งของลูกน้องปุตตะเนี่ยคือไพ่ขึ้นอัศวินถือไม้เนี่ยมาลูกน้องก็พร้อมที่จะลุยไปกับคุณด้วยนั้นมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องใส่ใจดูแลลูกน้องด้วยคนรอบข้างด้วยนะรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวลูกน้องก็สำคัญเหมือนกันนะลูกน้องคอยช่วยเหลือ มีงานมีอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของการถนอมน้ำใจมันเป็นเรื่องของการที่มันเข้าหาพูดคุยกันเยอะๆนะครับในเรื่องของพลังงานใจที่มันจะต้องเข้าใจแล้วก็ไปต่อและเรื่องของงานธุรกิจเนี่ย เป็นจุดที่ดีมากๆเพราะถ้าหากใครนะที่จะคิดที่จะขยับขยายธุรกิจมีโอกาสครั้งใหม่และครั้งใหญ่ด้วยแต่มันทำให้คุณรู้สึกกังวลกลัวนะทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องใช้ การเตรียมความพร้อมค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณมีโอกาสทำได้และไม่พลาดด้วยแต่มันต้องเกิดจากการวางแผนเกิดจากการ ดูนะแล้วก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่มันจะช่วยทำให้ สำเร็จที่ดีมากขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ งานเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 80% นะงานมีโอกาสเติบโตงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่านะการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะตำแหน่งของ กระดุมพระนะไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยโอ้1ถ้วยไพ่ดีนะไพ่1ถ้วยเนี่ยบ่งบอกเรื่องของเงินทองที่มันไหลมาเทมา <laughs> ไหลมาเทมาเลยนะคือมันไหลมาเทมาบางทีมันไหลไปเพราะการใช้จ่ายมันก็มีเหมือนกันนะต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะครับคือไพ่มันคู่มากับเด็กถือถ้วยเนี่ยด้วยความเป็นเด็กใช่ไหมเด็กใช้เงินเยอะไหมล่ะใช้เงินเยอะนะก็ต้องระวังเรื่องการใช้เงินที่มันเกิดความสุรุ่ยสุร่ายอยากได้นู่นนี่นั่นทำตัวแบบเด็กๆอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเงินไม่ขาดมือเนี่ยอยู่ที่ 70% เงินมันมีนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ให้หมดถูกไหมก็ต้องระวังเรื่องรายจ่ายให้ดีก็แล้วกันนะครับมาดูเรื่องของโชคลาภดีกว่านะครับ โชคลาภในตำแหน่งของลาภะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น3ไม้นะไม้มันบอกงาน ถามว่าโชคลาภมีไหมมันก็มีพลังงานโชคลาภมาอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันมีมาไม่ได้เยอะนะเรื่องของโชคลาภมันเป็นเรื่องของการกระทำด้วยมือสองมือของตัวคุณมากกว่านะมันเหมือนโชคมันมากับในเรื่องของการ ได้รับโอกาสจากผู้คนคนรอบข้างมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ไม่ได้มากับเกี่ยวกับโชคลาภหวยตัวเลขขนาดนั้นนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับมีเกณฑ์รับเงินก้อนอยู่ที่ 50% นะในเรื่องของโชคลาภมันไม่ได้โดดเด่นแต่มันโดดเด่นในเรื่องของการทำด้วยมือสองข้างให้เกิดความสำเร็จมากกว่านะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรนะสุขภาพช่วงนี้นะระวังเรื่องของ การเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้เดินทางไกลนะในประเทศหรือต่างประเทศนะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ได้เป็นเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีการเช็คบางคนขับรถขับรานะก็เช็คลมยางเช็คสภาพรถนะเช็คให้ดีนะเพราะว่ามันมีเรื่องของการที่มันเหมือน บางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกตรวจสอบนะแต่ก็ไม่ได้เป็นหนักแต่หากคุณปลอดภัยเอาไว้ก่อนก็จะดีรวมไปถึงสุขภาพส่วนตัวเนี่ยระวังเรื่องอาหารการกินต่างๆนะกินอาหารแล้วท้องร่วง ไปกินผิดสำแดงมาเกิดท้องร่วงอะไรแบบนี้นะมีอาเจียนนะมีท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูสรุปดีกว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับราชาวราศีกุมเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรไพ่จะ บอกว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น พระขันธกุมาร ไพ่ขึ้นเป็นเครียด ไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะพลังงานเป็นพลังงานการลุยนะโอ้ลุยดูสิพระขันธกุมารคือนักรบเป็นนักสู้นะโอ้เทพเจ้ากวนอูสู้ไหมก็สู้เหมือนกันนะเป็นนักรบนักสู้สู้กับอะไรสู้กับความเครียดนะคือในเดือนนี้เป็นเดือนของการที่คุณต้องจัดการจัดสรรหลายสิ่งหลายอย่างแต่สำเร็จไหมสำเร็จนะไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จ พระขันธกุมารรบชนะหมด สู้ชนะหมดเอาชนะได้หมดนะต่อกรได้ทุกอย่างนะมันเปรียบมีพลังที่เปี่ยมด้วยพลังนะแต่พลังเหล่านี้คุณก็ต้องใช้ในทางที่ถูกด้วย ในเรื่องโอกาสต่างๆก็คว้าไว้อย่างเต็มที่อย่าไปเครียดเยอะจนเกินไปทำที่ทำได้นะทำเท่าที่ทำไหวนะทุกๆอย่างมันคือการที่คุณใช้ศักยภาพอย่างพอเหมาะพอควรนะอะไรที่ฝืนก็อย่าเพิ่งไปต่ออะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนนะบางทีฝืนมากไปมันก็ทำให้ทำร้ายจิตใจร่างกายตัวเองไปด้วยนะครับแล้วรวมไปถึงนะไพ่ขึ้นเทพเจ้ากวนอูเนี่ยนะบ่งบอกว่าให้คุณเนี่ยมีความซื่อสัตย์ไม่ใช่คุณไม่มีความซื่อสัตย์นะแต่เป็นการที่คุณมีความกตัญญูรู้คุณไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามที่มาช่วยเหลือคุณนะมีการตอบแทนบ้างสิ่งเล็กๆน้อยๆตอบแทนน้ำใจกันไปมันจะได้หล่อเลี้ยงจิตใจให้กับ คนเหล่านั้นนะให้มีการเกื้อหนุนเกื้อกูลกันต่อไปนะครับรวมไปถึงให้คุณไปไหว้เทพเจ้ากวนอูนะที่คลองสานนะให้ท่านปกปักรักษาพลังงานเหล่านี้มันจะหนุนนำให้คุณ รักษาสิ่งดีๆรักษาความดีให้คุณมีความสุขไปตลอดได้ด้วยเช่นกันดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ